ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับเพชรกล้ามีดหมอนะครับ วันนี้นะครับผมมีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดควานช้างนะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ครับผม ท่านใดสนใจนะครับมีดควานช้างนะครับ ต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับติดต่อทักทายสอบถามมาได้นะครับที่ 061 059 1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมครับ นี่นะครับเป็นมีดควานช้างนะครับ ด้ามนี้เล่มนี้นะครับผม ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่16นิ้วนะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นี่นะครับแกะเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับ ด้ามแกะเป็นหลวงพ่อเดิม สวยงามนะครับผม นี่ครับสมัยก่อนก็ต้องสั่งทำนะครับอย่างนี้จ้างช่างคนมีสตังค์หน่อยนะครับผม นี่นะครับ เล่มนี้นะครับยาว16นิ้วนะครับฝักรวมด้ามนะครับ นี่นะครับ กึ่งสองกษัตริย์นะครับเนี่ยนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เป็นสองกษัตริย์นะครับเนี่ยครับเป็นนาคเก่านะครับนี่นะครับสีนาคนะครับ ควานช้างสองกษัตริย์นะครับ นานทีถึงจะได้พบเจอนะครับนี่ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับมีดอย่างนี้นะครับควานช้างอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นาคเก่านะครับ แหมนะครับ แหมสวยงามนะครับผมนี่เป็นแหม79นะครับผม อันนี้7เส้นตรงนี้9เส้นนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้7เส้นตรงนี้9เส้นนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ หายากมากนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้สองกษัตริย์นะครับผม นี่นะครับ ฝักลมด้ามนะครับยาวอยู่ที่16นิ้วนะครับ ดูสีไม้เก่าเขานะครับการยุบการแห้งตัวของไม้นะครับ เป็นมีดควานช้างนะครับ เป็นที่นิยมนะครับสำหรับพ่อค้านะครับ ที่เดินทางข้ามตำบลข้ามอำเภอข้ามจังหวัดค้าขายนะครับหรือว่านายพรานของพวกที่ มีอาชีพนะครับหน้าที่การงานต้องเดินติดต่อไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับ เป็นอาวุธประจำกายก็ว่าได้นะครับป้องกันตนเองนะครับป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับ เมื่อก่อนคนสมัยก่อนก็ สิ่งที่พกติดตัวต้นๆก็เป็นดาบนะครับผม ต้องมีดาบนะครับถ้าไปติดต่อค้าขาย ไปค้าขายต่างถิ่นนะครับต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับต่างบ้านต่างเมือง ก็ต้องมีดาบแล้วครับ ดาบหลวงพ่อเดิมที่ต้นๆเนี่ยนะครับต้องมี ถ้าใครมีก็อุ่นใจนะครับ ป้องกัน ตนเอง แคล้วคลาดนะครับ รองลงมาก็มีดควานช้างขนาดใหญ่แล้วก็เป็นมีดพกนะครับ นี่ครับ ไว้พกพานะครับ ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่16 นิ้วนะครับผม นี่นะครับ และเป็นทอง เหลืองนะครับ สีทองเหลืองธรรมชาตินะครับความเก่าของเขานะครับเนี่ยครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับผม ชมใบมีดนะครับ ความใบมีดยาวอยู่ที่9 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ไม่มีสนิมนะมีแต่คราบไคลนะ ของความเก่านะครับคราบไคลธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เป็นหน้าเกี้ยวนะครับผม เป็นลายหน้าเกี้ยว ความยาวของใบมีดอยู่ที่9 นิ้วนะครับ นี่ครับข้างแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับผม ตอกยันนะครับ นะโมพุทธยะนะครับผมนี่อักขระพระคาถานะครับผม นี่ครับรอยตอกเด่นชัดมากนะครับผม ลึกนะครับ ท่านใดสนใจ ทักทายมาได้นะครับ มีดควานช้างนะครับเรามาชมเล่มที่2นะครับเล่มนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับความยาวฝักรวมด้ามนะครับ อยู่ที่21 นิ้วครึ่งเลยนะครับผมเนี่ย ติดตัวเป็นไหนมาไหนได้เลยนะครับสมัยก่อนนี้นะครับเป็นอาวุธประจำกายนะครับ นี่นะครับสองกษัตริย์เช่นกันนะครับผมเนี่ยนะครับมีนาคด้วยนะครับ นี่นะครับรอยเชื่อมดูนะครับฝีมือ นี่เป็นนาคนี่เป็นเงินเก่านะครับเนี่ยเป็นแผ่นเงินนะครับเนี่ยสีเงินเก่านะครับเนี่ย นะครับแหม79เช่นกันนะครับนี่นะครับ เป็นควานช้างสองกษัตริย์นะครับ นี่นะครับ ลายฝักห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินนะครับ ดูเส้นแหมเขานะครับนี่นะครับสวยงามนะครับละเอียดนะครับงานละเอียดงานประณีตนะครับผม พกติดตัวแทนดาบได้เลยนะครับเล่มนี้นะครับ ฝักมุมด้ามยาวอยู่ที่21นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนใบมีดนะครับ อยู่ที่12นิ้วนะครับความยาวของเขา นี่นะครับ การเหี่ยวการแห้งการแตก ของลายไม้นะครับนี่นะครับไม้เก่านะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ คุณตาท่านเก็บไว้รักษาไว้อย่างดีเลยนะครับ ผมไป3รอบนะครับรอบที่4ท่านถึงให้เช่ามานะครับท่านให้บูชามานะครับท่านแบ่งให้มานะครับ ท่านสะสมไปเยอะนะครับเป็นรุ่นของคุณปู่รุ่นพ่อรุ่นปู่ของท่านนะครับ เฉพาะคุณตาก็ อายุ70แล้วนะมั้งครับ ครับผม นี่นะครับ72แล้วครับของคุณตา ท่านปล่อยมาให้นะครับนอกนั้นท่านที่เหลือท่านจะไว้ลูกหลานท่านนะครับ มาชมข้างในกันนะครับ สวยงามนะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่12นิ้วนะครับ เป็นเสมาครึ่งใบนะครับ ดูร่องเลือดนะครับผมไม่ได้ขัดนะครับไม่ได้ถูไม่ได้ อะไรครับลงมาก็จะลงน้ำมันนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับนิดหน่อยนะครับ พอให้เห็นลายนะครับไม่ได้ขัดไม่ได้อันนั้นเลยเดิมๆทุกอย่าง นี่นะครับ เสมาครึ่งใบนะครับผม ลายกระดูกงูนะครับร่องเลือดลึกนะครับ นะครับคราบไข่ของธรรมชาตินะครับผม ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามทักไลน์มาได้นะครับที่ 061 059 1663 นะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ